สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเนทนู Channel ค่ะ
เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวค่ะ อันนี้ช่อง Balloon Channel นะจ๊ะหล่อน โอ้
หรอ
โหวันนี้เรามาหล่อนเป็นแขกรับเชิญค่ะ
เอาเหรอคะ
ตอนนี้นะคะยินดีกับผมกับช่อง Balloon Channel ปีนี้นะคะ
Channel
ช่อง Balloon Channel นะคะ กลับมาตั้งใจทำคลิปเหมือนเดิมค่ะ
ช่องของเนทก็จะกลับมาตั้งใจทำคลิปเหมือนเดิมนะคะ ในปีนี้นะคะ
ปีนี้นะคลิปเรานะคะ
มีนะคลิปเรา
นะคะ จะปังนะคะ
ปังปุรันเย่มาก
ปังแบบ perfect อะค่ะ
ใช่
วันนี้นะคะ เราจะพบกับคอลเลคชันใหม่นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ดค่ะ
ยี่สิบเอ็ดค่ะ
วันนี้นะคะเรามาทำอะไรกันคะแบบ คิว แอนด์ เอ นะคะว่าเราทำ YouTube เพื่ออะไรนะคะ
ใช่
เราย้อนกลับไปดูคลิปแรกๆ คือแบบตลกมา
ตลกตัวเองมากเลยค่ะจริงๆ
กเนาะ คือแบบว่าหัวเกรียนนักเรียนไทยเออ
<laughs> น่าเกลียดมาก เธอพูดอะไรน่าเกลียดมากเลยนะบอลลูน
หัวเกรียนนักเรียนไทยนะคะ เออ คือมันก็ตลกเหมือนกันเนาะเมื่อสองปีที่แล้วหรือหนึ่งปีที่แล้วนะคะถ้าจำไม่ผิดนะคะ
ใช่
เราเริ่ม อ่ะ เราเล่าประสบการณ์แต่ละคนก่อนเลยค่ะ เชิญแขกรับเชิญก่อนเลยค่ะ
คือ สำหรับตัวเนทเองเนาะนี่แบบไม่เคยไม่เคยทำแบบจริงจังเลยไม่ไม่เคยทำ
ใช
YouTube แบ่บจริงจังเลยแบบทำเล่นๆทั้งนั้นแบบคลิปไหนดังก็คือลบออกหมดเลยคือไม่รู้เป็นอะไรอายอายทุกอย่างเลยแต่ว่าปีนี้ปี
นะคะ
สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะเนทจะกลับมาทำแบบจริงจังแบบจริงจังที่สุดจะไม่หยุดทำเลยถ้าเราไม่ดังนะคะ
ค่ะ เลิศเช่นเดียวกันนะคะ น้ำรุนนะคะ น้ำรุนก็อยากจะเป็นคนหนึ่งเนาะ เป็นกระเทยบ้านนอกนะคะ ที่อยากจะมีความฝันนะคะ คือเราอยากจะเป็นยูทูบเบอร์ อินฟลูเอนเซอร์นะ คอนเทนต์ต่างๆนะคะ หรือว่า beauty blogger นะคะ แต่ beauty blogger นะคะ แต่งหน้าแบบลุกดูแพงแต่ดันเหมือนอึ่งอ่าง คือมันตลกมากนะแม่
เออ เออตลกฉันดูอยู่ฉันดูอยู่
โอ้โห เออ เห็นไหมล่ะ แล้วคือแบบว่าปีนี้นะคะ เราต้องกลับตั้งใจทำคลิปนะคะ คลิป สองพันยี่สิบ นะคะ คลิปที่ดังและปังมากที่สุดคือคลิปอะไรคะ
คลิปอะไรอะฉันลบไปหมดแล้วของฉันนะคือในแบบห้องของฉันห้องห้องในห้อง YouTube ของฉันนะไม่มีคลิปอะไรเลยมีอยู่สามคลิปใหม่
โอเคนะคะ ของดิฉันนะคะ คือคลิปแบบ อุ๊ย
ๆฉันรู้
อุ๊ย อะไรอ่ะ
ที่เดี๋ยวคลิปที่คุยกับสตาร์วินไง
อุ้ย เลิศนะ อันนี้คือเบื้องหลังนะคะ จะบอกให้ในเรื่องวันทงวันที่นะคะ ฉันหันไปถามนะคะ จะบอกให้นะคะ นี่คือผู้อยู่เบื้องหลังนะคะ กว่าจะได้คลิปที่โทรหาพี่ซุงนะคะ คือกว่าวันนั้นเนาะ
เออ
กว่าจะโทรติดไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ
กว่าจะเออนานมาก
อ่า คอลเลกชันปี สองพันยี่สิบเอ็ด เราจะเอาอะไรปังดีคะ เราจะเอาอะเราตั้งเป้าไว้กี่ผู้ติดตามคะ สองพันยี่สิบเอ็ด
ขอแค่พันขอแค่พันผู้ติดตามในปีนี้ใช่
อ๋อพันผู้ติดตามนะคะแต่ช่องมารุนช่องหลักอยู่แล้วนะคะ เราจะมัวช้าไม่ได้ค่ะ หนึ่งพัน เราไม่พอค่ะ เราขอแสน subscribe ค่ะ
เอาปีนี้ได้เหรอ
ฉลองวันที่สามสิบเอ็ด สิ้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยค่ะ
จริง
พอแบบ โลมาค่ะแล้วยูทูบแสน sub เอ่ยอะไรเอ
ขอขอ่หนึ่งหนึ่งพัน
ย
sub ให้ได้ก่อนนะคะ ช่องนี้หน่อยขอให้ได้ก่อน
อ๋อค่ะปังปุริเย่นะคะ
แล้วบอกอยากอยากอยากจะบอกว่าเนทอยากเปลี่ยนแนวอยากเปลี่ยนแนวช่องของเนทใหม่ก็คืออยากจะแบบเปลี่ยนเป็นแบบเกมหรืออะไรตอนนี้คือยังยังคิดอยู่ว่าเราจะทำแบบ
ค่ะ ค่ะ
วี เอส เหมือนเดิม หรือว่าจะทำเป็นแบบเกมหรือไลฟ์สไตล์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เราไม่รู้เรามีความสับสนกับช่องของเรามาสำหรับ
มีความสับสนทางเพศไหมคะ
แน่นอนกูสับสนทางเพศอยู่แล้ว
นะคะเป็นอะไรคะเป็นเกย์หรือเป็นกระเทยดีคะ
ตอนนี้ตอนนี้มั่นใจแล้วค่ะว่าเราจะเป็นสาวสองอย่างแท้จริงค่ะ
อ๋อสาวสองนะคะสำหรับน้ำมูลแล้วนะคะคอลเลคชันใหม่ สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะมันก็จะทำคลิปไลฟ์สไตล์ของน้ำมูลค่ะไม่ว่าจะเป็นแต่งหน้าอยู่บ้านคือแบบยังไงอะทำอาหารครัวกระตุ้นน้อยก็หายไปแล้วนะคะเพื่ออยากแบบ
คือหายหายไปนานมากแบบ
หายไปนานมากเลยนะคะแต่คงจะไม่มีออกแล้วค่ะครัวกระตุ้นน้อยนะคะแล้วก็จะมีรายการอื่นๆมาเรื่อยนะคะรายการละหนึ่ง
ไม่มีออกเลยนะ
อี พี ค่ะ
อืม
ถูกไหมคะ
แหมแล้วรายการจะเยอะไหมเนี่ยรายการหนึ่งอี
รายการเยอะไม่แน่นะคะตอนแบบ
พี เออแต่แบบอยากจะบอกอีกอย่างหนึ่งคือช่องของเนทนะคะฝากติดตามด้วยนะเดี๋ยวบอลขึ้นไว้ให้ตรงนี้ด้วยนะโอเคปะ
อ่าโอเคขึ้นมาตรงนี้เลยจ้า
เออนั่นแหละฝากไปติดตามช่องของเนทด้วยนะคะเนทก็จะทำคลิปลงเรื่อยๆปีสองพันยี่สิบเอ็ดนี้นะคะเนทจะตั้งใจทำให้ถึงที่สุดเลยตั้งใจแบบตั้งใจสุดๆเลยนะคะเพื่อจะแบบ
ค่ะ และสองคนเรานะคะสองคนนะคะอาจจะมาออกคลิปบ่อยๆค่ะ
ใช
สอง่พันยี่สิบเอ็ดนะคะเราจะปังและจะดังไปด้วยกันค่ะ
ถ้าสมมติว่าอยากให้เราออกคลิปด้วยกันก็คอมเมนต์มาเลยใช
ลองคอมเมนต์มานะคะถ้าเกิดคลิป่นี้ไม่ต้องกี่ไลค์แล้วค่ะเราออกกันอยู่แล้วนะคะเพราะคนดูเราไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะคือเราเพิ่งเริ่มทำเนาะ
ใช่ ใช่ ใช่เลย อืม
เพื่อแบบสองพันยี่สิบเอ็ดนะคะใครอยากให้ทำคลิปแบบแนวแนวแบบไหนนะคะแนวแบบไลฟ์สไตล์คือแบบแต่งหน้ากินข้าวกินอะไรเอ่ยอะไรเอ่ยบนต้นไม้แต่ถ้าเกิดต้นไม้ไม่หักเราก็สามารถทำได้นะคะแต่อาจจะมีเร็วๆนี้นะคะคอลเลคชันลดน้ำหนักค่ะแม
<laughs> แล้วบอกว่า อืมฉัน่ก็จะบอกว่าบอลลูนอยากจะลดน้ำหนักให้ได้ห้าสิบโลภายในหนึ่งปีนะคะ
เราจะ
แล้วต้องบอกก่อนวันนี้เป็นวันที่สามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ดค่ะสิ้นปีเลยนะคะ
ใช่สิ้นปีแล้วนะคะแล้วมาดูกันว่าปีหน้าสามสิบเอ็ดปีหน้านะคะบอลลูนจะเหลือน้ำหนักกี่กิโลกรัมนะคะ
ใช่ค่ะอันนี้คลิปนี้นะคะเราจะลงวันที่หนึ่งเนาะแม่เนาะ
เออลงวันที่หนึ่ง
แต่เราถ่ายทำที่สามสิบเอ็ดนะคะเราบอกไว้เลยนะคะ
อ่ะ น้ำหนักเท่าไหร่
ตอนนี้น้ำหนักนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบโลค่ะ
หนึ่ง
นะคะหนึ่งร้อยยี่สิบโลค่ะหนึ่ง
ร้อยยี่สิบ
ใช่ค่ะ
เนทก็ทำเนทก็ทำตัวเนทให้สวยนะคะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่า
อย่างนี้สวยไหมคะดูตัวผอมไหมคะ
วันที่สามสิบเอ็ดวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดเนี่ย
ค่ะแม่
เราจะสวยเราจะเปลี่ยนแปลงไปจากคลิปแรกคลิปนี้ยังไง
เออโอ้โห
ฝากฝากให้ทุกคนติดตามช่องบอลลูนกับช่องเนทไว้ด้วยนะคะ
ถ้าเกิดคลิปแรกนะคะมันอาจจะเป็นแบบผมยาวขึ้นนะคะความเปลี่ยนแปลงและความสวยและความปังแน่นอนค่ะ
ดูสิ
หุ่นดีเลิศปัวแน่นอนค่ะ
ก็คือมันก็แตกต่างจากคลิปที่แล้วที่เราคุยกันเนาะ
ใช่เป็นกระเทยหัวเกรียนเดี๋ยวจะขึ้นรูปไปตรงนี้ค่ะสองคนพูดกันขึ้นรูปตรงนี้ค่ะ
เออ หัวเกรียนเออ <laughs> น่าเกลียดจัง
กระเทยหัวเกรียนนะคะ
เออแต่วันนี้เรามาผมยาวนะคะนี่
ผมยาวแบบยังไม่ค่อยหัวโปกค่ะแบบเกินหัวโปกนิดนึงนะคะเริ่มสักนิดผมอะค่ะ
เออเกินหัวโปกมาแล้วใช่
เอาละค่ะคุณแม่ค่ะอันนี้นะคะคลิปนี้นะคะมันก็จะเป็นคอลเลคชันใหม่ของ
เออ
สองพันยี่สิบเอ็ด ของสองช่องเรานะคะ
อ่า
คือถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบแนวๆแบบนี้นะคะ หรือแบบแนวให้กำลังใจหรือไลฟ์สไตล์ทำอาหารคลิปแต่งหน้านะคะ ก็ลองคอมเมนต์มาได้นะคะ
ใช่ คอมเมนต์มาเลย
แต่ถ้าเกิดสองคนนี้นะคะ และคลิปนี้นะคะ ก็ลาไปก่อนนะคะ
ฝากกดติดตามนะคะ ช่องของเนทด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กด subscribe ให้ช่องบอลลูนเยอะๆนะคะ
ตรงนี้นะคะบอลลูน Channel ตรงนี้นะคะแต่ถ้าเกิดนะใครอยากแบบติดตาม
เอ อ
YouTube ไม่พอนะคะ สามารถติดตาม Instagram และ Facebook ได้นะคะ ตรงนี้เลยค่ะ
อืมได้เลยค่ะ
สองคนลาไปก่อนนะคะ ใครก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้สองคนเราด้วยนะคะ
ใช่ อย่าลืมนะคะ
อย่าลืมนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ มั่ว